กลับมาแล้วกับ MotoGP มีข่าวลือมาอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับทางด้านของ ALEX RINS นะฮะว่าเก้าอี้ของเขาใน YAMAHA MotoGP นั้นอาจจะมีการสั่นสะเทือนอีกครั้งหนึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ แล้วก็ข่าวของ TOPRAK ราชกัตเลโอโกนะฮะซึ่งมันมีเสียงคำวิพากษ์วิจารณ์มานะครับว่าการที่เขาขึ้นมา MotoGP นั้นเนี่ยจะทำได้เหมือนกับอยู่ใน World Superbike หรือเปล่า ซึ่งคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้เนี่ยก็เข้าไปถึงหูของ TOPRAK เหมือนกันไปดูซิว่าเขาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างนะครับ
ข่าวลือก็คือข่าวลือนั่นเองนะครับยังไม่มีความเป็นจริง 100% กับการตัดสินใจครั้งนี้ของ YAMAHA ก่อนหน้านี้เท่าที่เรารู้กันดีอยู่นะครับการมาของ TOPRAK ราชกัตเลโอกูเนี่ยอาจจะมีผลกระทบต่อเก้าอี้นักแข่งใครบางคนนะฮะเท่าที่เรารู้นะตอนนี้ก็คือ JACK MILLER หรือแม้แต่มิเกลโอลิเวล่า ซึ่งสถานการณ์ของ YAMAHA ณตอนนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็อาจจะดูว่ามันมีอะไรซับซ้อนมากกว่านั้นซึ่งตั้งแต่ที่ JACK MILLER เนี่ยเขาได้ไปลงแข่งกับซูซูกะ8ชั่วโมงนั้นน่ะก็หมายความว่าแน่นอนฮะ JACK MILLER เองเนี่ยอาจจะมีความต้องการที่อยากจะอยู่ต่อใน MotoGP แต่ณตอนนี้เนี่ยมันก็มีข่าวลือเกี่ยวกับทางด้านของ ALEX RINS ออกมาเหมือนกันนะครับซึ่ง ALEX RINS นั้นเนี่ยถ้าเกิดพูดตามตรงแล้วก็เป็นนักบิดที่ดีนะครับมีทักษะในการแข่งขันที่ดีคนหนึ่งเลยแต่ตั้งแต่ที่เขาเนี่ยประสบอุบัติเหตุเนี่ยกระดูกขาหักอย่างรุนแรงที่โมจิโร่มาเนี่ยแน่นอนฮะอันดับหรือว่าเวลาของ ALEX RINS นั้นเนี่ย ปีนี้แทบจะไม่ค่อยดีเลย ซึ่งตารางคะแนนของ ALEX RINS นะครับใน MotoGP ณตอนนี้เนี่ยต้องถือว่าต่ำกว่านักแข่งทีมอิสระอย่าง JACK MILLER อีกนะฮะซึ่งแน่นอนละด้วยฟอร์มของเขาอาการบาดเจ็บอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อน ซึ่งแน่นอนละครับทางด้านของ YAMAHA เองเนี่ยก็ต้องเตรียมตัวนะฮะในการมาถึงของปี 2027 นั่นเองเหลืออีกปีนึงปี 2026 นั้นเนี่ยก็ต้องมีการวางแผนจัดการสแตนเนอร์นะครับซึ่งแน่นอนละนั่นก็รวมไปถึงในเรื่องของเครื่องยนต์ V4 ด้วยนะฮะไม่รู้จะเอามาใช้ตอนไหนอาจจะมาใช้ปีหน้าหรือเปล่า 2026 แต่ตัวของนักแข่งเองเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ YAMAHA จะต้องตัดสินใจนะตอนนี้นะครับ ALEX RINS เองเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนที่ข่าวลือหรือเปล่าอาจจะมีการ เสียเก้าอี้ไปอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาเนี่ยแน่นอนก็เท่ากับว่าทางด้านของ YAMAHA นั้นเนี่ยอาจจะมีการฉีกสัญญา ALEX RINS และอาจจะต้องมีการ ชดเชยอะไรต่างๆก็ว่าไปในเรื่องนั้นถ้าเกิดมันเป็นจริงขึ้นมาถึงณตอนนั้น มันก็มีความเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดเนี่ยฟอร์มของ ALEX RINS เนี่ยยังไม่กลับมาเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ JACK MILLER นั้นอาจจะสมหวังหรือเปล่ากับการได้อยู่ต่อใน MotoGP เพราะถ้าเกิดว่า ALEX RINS ไปแล้วเนี่ยเสียเก้าอี้ไปเนี่ย JACK MILLER เองเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งคนนะที่ถูกผลักดันขึ้นมาทีมโรงงาน YAMAHA เพราะอย่าลืมว่า JACK MILLER นะครับเคยอยู่กับทีมโรงงานอย่างเช่น KTM Ducati มาแล้ว และผลงานของ JACK MILLER นะตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับมิเกลโอลิเวล่าก็ถือว่าผลงานของ JACK MILLER นั้นดีกว่ามิเกลโอลิเวล่านะครับซึ่งก็อาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่มิเกลเวล่านั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ต่อใน MotoGP หรืออย่างไรอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันซับซ้อนนะฮะทางด้าน YAMAHA จะมีการจัดการอย่างไรเพราะว่าการมาถึงของ TOPRAK ราชการเลโอกูนั้นเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเหมือนกัน ถ้าเกิด YAMAHA เนี่ยอาจจะเตรียมตัวไว้ปี 2027 เนี่ย 26 27 อะไรประมาณนี้นะแน่นอนฮะเขาต้องหานักแข่งหน้าใหม่เนี่ยเข้ามาขี่คู่กับทางด้านของ TOPRAK นั่นเอง ก็ต้องรอดูนะครับในปี 2026 นะกับทีมอิสระทีมหนุนของ YAMAHA อย่าง Prima YAMAHA นั่นเองนะครับว่านักแข่งนั้นเนี่ยจะมีใครได้อยู่บ้างหรือว่าจะมีใครไปแต่ที่แน่นอนล่ะ TOPRAK ราชการเรียวกูนั้นมาแน่นอน พูดถึง TOPRAK ราชการเรียวกูแล้วนะครับแน่นอนฮะมันก็มีข่าวเซ็งแซ่ออกมาเลยนะครับแล้วก็มีคำวิพากษ์วิจารณ์ออกมาณตอนนี้เลยนะว่าโอ้โหอยู่ใน World Superbike นั้นเก่งมา MotoGP นั้นเนี่ยคงจะไม่ได้เหมือนใน World Superbike หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเป็นระยะระยะ ซึ่งคำวิพากษ์วิจารณ์นั้นเนี่ยแน่นอนครับมันเข้าถึงหูของ TOPRAK แน่นอนนะฮะซึ่งทางด้านของ TOPRAK เองเนี่ยเขาก็รับรู้เหมือนกันตัวเขาเองเนี่ยก็เตรียมตัวมาเหมือนกันครับกับเรื่องนี้นะเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยจะต้องรับมือให้ได้นะแล้วก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่มันเลวร้ายต่างๆใน MotoGP ที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเขาเนี่ยให้ได้ ซึ่งเขาเองเนี่ยเข้าใจนะตัวเขาใน World Superbike นะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยแน่นอนอาจจะมีการลุ้นโพเดียมได้มากกว่าอยู่ใน MotoGP ซึ่งเขาก็มองภาพออกมาแบบนี้ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดอยู่ใน MotoGP แล้วเนี่ยเขาอาจจะต้องไปลุ้นในอันดับที่ 13 ที่ 8 หรือว่าที่ 5 แทนอะไรประมาณนี้ ตัวของ TOPRAK นะครับเขาก็เข้าใจดีนะฮะกับการมา MotoGP ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะแล้วมันก็มีอะไรที่แบบว่าเกินคาดอยู่หลายๆอย่างเหมือนกันซึ่งผลลัพธ์นั้นเนี่ยไม่ว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรเนี่ยเขาก็ต้องไปนะต้องทำให้มันดีที่สุดเพราะว่าแน่นอนแหละฮะการที่ได้เข้ามาอยู่ใน MotoGP ของเขานั้นเนี่ยมันก็คือการสานฝันเติมเต็มในเรื่องของ MotoGP นั่นเองแล้วก็มันเป็นงานที่มันแบบท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับตัวเขาด้วย ก็ถือว่าทางด้านของ TOPRAK เองนะก็รู้ตัวเองดีอยู่เหมือนกันนะครับกับการที่ตัวเขาเนี่ยต้องมาอยู่ใน MotoGP แล้วต้องเจอสถานการณ์อะไรบ้างแรงกดดันขนาดไหนเนี่ยซึ่งตัวเขาเองเนี่ยฟังดูแล้วเนี่ยก็เหมือนกับว่าจะยอมรับเหมือนกันนะว่ามา MotoGP แล้วเนี่ยจะต้องเจอแบบนี้นะตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องปรับตัวให้ได้แล้วก็ต้องทำให้มันได้นะครับถึงแม้ว่าอันดับนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ดีเหมือนตอนที่เขาอยู่ใน World Superbike แต่การได้ขึ้นมาอยู่ใน MotoGP นะครับผมบอกเลยว่ามันก็เป็น ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่อีกอันหนึ่งนะที่นักแข่งเนี่ยในแต่ละคนเนี่ยได้เข้ามาอยู่ในตรงนี้นะฮะเพราะว่า MotoGP นี่ก็ถือว่า สูงสุดแล้วนะสำหรับรถแข่งทางเรียบ เพียงแต่ว่าการได้เข้ามาอยู่ใน MotoGP แล้วเนี่ยคุณจะรักษาฝีมือรักษาฟอร์มตัวเองเนี่ยให้มันคงมาตรฐานได้นานสักแค่ไหนนะฮะรวมไปถึงนะครับการพัฒนาตัวเองการทำอันดับทำเวลาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแน่นอนฮะถ้าเกิดคุณนั้นทำสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมดเนี่ยคุณก็อยู่ใน MotoGP ได้แบบยาวๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ YAMAHA ใน MotoGP นั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูเหมือนกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ยแน่นอนฮะเขาจะต้องเตรียมตัวไปในปี 2026 และที่สำคัญปี 2027 ด้วยซึ่งแน่นอนล่ะการพัฒนาหลายๆอย่างมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวนักแข่งด้วยเช่นกัน